ฮะ
ให้อ้อยเกี่ยวให้
เกี่ยวให้เองหนุน ครับโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมกดถ่ายครับขอขออภัยครับสวัสดีชาวชุมทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะใส่สีครับโอ้พี่น้องวันนี้เรามาอีกแล้วครับนี่
ต้มมีแล้วครับเอาเสียจ๊อดต้มต้ม
นี่ครับเกลียวกำลังแบบรูเลอร์กำลังสะอาดครับแบบนี้จริงๆครับต้มก็ไม่มีเลย แบบนี้จวดครับนี่เกลียวได้หน้าแบบนี้ครับนี่ช่วงล่างก็สิบปีก็ไม่พังครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋วแต่คันนี้เขาใส่ซีลมั่วนะครับผมเห็นเขาประกอบวันนั้นนะ <laughs> เขาเถียงเขาเถียง หกแปดไหนจะสู้ประสบการณ์หกสิบนะครับเขาประกอบผิดครับเขาไอเอาไอ้ทางอ่อนไว้ข้างนอกเอาทางแข็งไว้ด้านใน <laughs> ไม่เคยเห็นครับผมไม่เคยเห็น <laughs> เพิ่งเห็นคันนี้เป็นคันแรก ดูไว้แล้วคันนี้ <laughs> ขนาดวินตอนนั้นผมเถียงเขาเขาก็ยังเถียงผมครับผลสุดท้ายเจอคนอื่นบอกว่าเขาเปลี่ยนเลย <laughs> เป็นไงนี่เป็นไงเขารีบขึ้นเร็วตอนไหน ไฟไฟไฟ ทหารมันกะรู้นะว่าประมาณในอุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่ง แต่มันเริ่มเล็กไปหน่อย
นี่เขาเอาไปตั้งเสียเปียนหูเกี้ยวไปตรงอูลปีพลึกแล้ว
โอ้นู่นมันมันอุ้มตรงอุ้มตรงร่มเลย <laughs> มันรำคาญ
ไอ้ข้าวไอ้ตะเลิกเสียเปียนตูหูเกี้ยวติดติดได้ บัตรก็เอ็งโรย
มาเนี่ยกระติกดิ
แล้ว
นี่ ให้ปลมซื้อมา เองไม่ซื้อมารีบคิดว่าเขาเกี่ยวได้เลยอุ้มหนึ่งละมั้ง
เอ๊ะเจ้าของไม่มาใครจะเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือข้างๆเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวเลยเจ้าของอย่างนี้ไม่ต้องมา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 พูดเยอะ ลุยไปเลยเกี่ยวเรือเจียวทุบอะไร ประจานอะไรเงี้ยนะเกี่ยวเรือ
เกี่ยวรู้นี่ ฟาง
ไม่มีโตมีอะไรไปเองอะไรกลัวเกี่ยวเลยแหละ ถ้าเองมีรถแบบแบบรถเกี่ยวอะ ไม่สนเจ้าของงานทั้งสิ้นเราเอางาน
ไม่รู้หรอกวิ่งวิ่งหรือมัวจับกละเอ้ยกละไม่ต้องใดทูทูใดแล้วแต่รูปนั้นตามน้องเจียมเลยคือใส่น้ำครับใช่ แค่นั้น
เออเกี่ยวเต็มหน้าเนี่ยถึงจะสะใจดี เกี่ยวได้ครึ่งหน้าบ้าหรือเปล่า เราจะเซตเกี่ยวครึ่งหน้า โอ้แต่บางคนเขาทำรถได้นิ่มจริงๆเลยโอ้เกี่ยวแบบเดินวุดๆเลยดิไอ้ข้าวลมเนี่ย แต่เขาทำทำได้นะทำเขาแต่งแต่งถึงอ่ะ นี่เขาลงไอ้เขาลงลง YouTube มาให้ดูไอ้ลงลง YouTube ลงคลิป
อยู่ที่คนขับด้วยเลย จะขับรมรมรม
โตะโตะโตะเอาแต่คอมาเลยเนาะโตะโตะขึ้นขึ้นขึ้น
เรื่องบินดูในบ้านว่าบินเพื่อมันมือยืนได้โชคตัวคุยตัวยืนกระโดดเนี่ย เป็นตากูอย่างเดียวเลย
โอ้เองนะเกิดไปเกี่ยวคอครัวถ้าเรือนี่เองเอ็งด่าเลยเอง
นี่จะเบิร์แตกต่างกันเลย
ฟังมันไม่ได้ช่างมันเองไม่ได้สนใจนะเองสนใจให้มันหมดอ่ะ
ตัวยูไม่เลย ไปอ่ะแบบมันไม่ไม่จะแบบไม่ขึ้นบานไปไปไปเริ่มเกินก็เกิน
นะครับสองรอบครับจะเต็มอุ้มแล้ว <laughs> ข้าวหน่วยจริงๆ ได้ซื้อน้ำแข็งมาป่ะ
รู้มีไทยดูเลย นะ
วันไหนทางมันเล็ก แล้วถ้ารถมันมาล่ะ ถ้านี่มันใหญ่เลย กูรถสวนมาน่ะ
เป็นบานเออเอ็นอยู่ กลับกลับ ยกไม้ไปโชว์ไม้ไปเว่าข้าวไปไหนนี่
ล้าง แล้ว
อย่าลืมให้มันเก็บข้าวของคณาเด้อนะ
เออมันกินอยู่แล้วแหละ
อันนั้นไม่ได้เกี่ยวออกนะแค่ปัดปัด มาเฉย
เออเดี๋ยวมันเกี่ยวให้กลับบ้านไป
เฮ้ยเดี๋ยว เอาถุงปุ๋ยเอาถุงปุ๋ยไหมถุงปุ๋ยเราอ่ะ
ทำไม
เพื่อมันได้หมดไง ได้ใส่ถุงปุ๋ยด้วย โอ้ทะลุทะลุใส่เม็ดเล็กได้เยอะอย่างงี้ใส่ตั้งนานแล้วไม่ใส่แต่มะลิเนี่ยบิ่งนี้ไม่ได้พออีซิ่งกับปีแล้วอ่ะ เลี้ยวไหมล่ะ
อันนี้ได้ไปสองอุ้มเลย
ต้องอุ้มเหรอมันได้ดีอ่ะปีแล้วอ่ะตรงเนี้ยเหยียบทิ้งหมดเลย
สองอุ้มนี่ก็ถ้า ถ้าได้รวมนี่ก็ยุดตันกว่า ขายประมาณในตรงนี้มันแห้งมันไม่ได้สดอย่างนี้เลย
โอ้โหแกมันสิเนี้ย
นะ
มันสิเนี้ยเด้
รวมกระดาษมีเยอะเลย
อันนี้ชอบอย่างเงี้ยเองเนี่ย ที่ไม่ชอบเงี้ย
โอ้ปีกระเดิมสะเดิงโอ้ย
บอ อันนี้ปูมัน อีตรงนี้มันหนาดิ
เลิกไอ้หมูมือสะเดิงแล้ว ไอ้ร้อยสักกระกระ กูกระข้างเอง
อันนั้นน้ำไม่มีหน่วยไม่คือแบบนั้นไม่เอา กี่กี่อุ้มนะนั่นน่ะ เออมันก็มันก็
ได้หรอ
มาตรฐานมันก็มาตรฐาน
ได้หรอ
มาตรฐาน เนี่ยปีนี้อาจจะลามไปนู่นนะเป็นเล็กไปไหนอาจจะลามขึ้นไปอีกดูด้วย ลามอีกก็อีก
นี่ว่าจะลามอยู่กับอีบิน
มันมะลิมันไม่ไหวมันถูกโพดอ่ะ
ต้องให้มันลงเกี่ยวที่นี่ให้มันรถมัน
ทั้งนี้ว่าเฮ้ยข้าวถูกก็ช่างข้าวถูกแต่มันได้น้ำหนักอ่ะเอานี่ดีกว่า
ไป
ก็มันก็ซูซีเลยเนาะเจ็ดบาทห้าสิบ ก็ซูซีมะลิเลยล่ะ และอันนี้ไม่ต้องเรื่องมากเลยปนอะไรมันไม่มีปนด้วย สำหรับรถเกียวถ้าเกียวแดดร้อนๆนะเต็มอุ้มไว้ มันก็มันแห้งแห้งเพื่อมันดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเป็นโนดโนด
พวกตู้เกียวอย่างนี้ดีกว่าไอ้แต่เป็นตัวพวกข้าวต้นมันสดดีอ่ะแบบในเป็นเราเนี่ยเกี่ยวง่ายนะ เน้นรถเกินไปเดี๋ยว เป็นกระเดาแบบนี้
สบายชิวๆสบายชิวๆนี่ครับ
เดี๋ยวติดติดเลย
เกี่ยวอะไรครับอันนี้ดูครับนี่ผมไถนี่บอกตรงครับลำประมาณเลยครับดูครับพี่น้องดูดูบิดอย่างเดียวแล้วกันนี่ ปีแล้วเกี่ยวข้าวมะลิโอ้ รถไถกองติดหมดเลยสี่ล้อบิ๊กนั้น <laughs> ก็ แบบข้าวไม่เล็กได้ได้ข้าวดีนะ พี่น้องพื้นที่เล็กนิดเดียวเองดูอ่ะ นิดหน่อยพื้นที่เล็กๆเองดู มะลิพี่จะได้ผมได้ไปถึงอีซิ่งหนึ่งครับเนี่ย รถตะมาจะไปยายอะไรเราก็คงรู้เนาะ รถกระป๋องเนาะ เอ้ยวันนี้ใส่ปุ๋ยหกบนหกถุงเองถึงหกมาดอกหนึ่ง แต่สิบสิบห้าก็ไปยูเรียคลุกใส่กันเลย เองเวลาเห็นทหารเกี่ยวมาคืนสองรอบแล้วมันเต็มอุ้มไม่ตกใจเลยมาได้สองรอบปุ๊บไปถึงนู่นโอ้ข้าวเองหายไปไหนมาคิดในใจเรา เพราะทหารเกี่ยวตัดนี่ยังมันเต็มเร็วอะ เช็คน้ำมันนะเช็คน้ำมันครับ <laughs> เย็กไม่จะเย็ก ที่ว่าเรานี่กินน้ำมันตอนปล่อยอุ้มอ่ะเห็นเร่งแบบเออ เร่งแรงมาเกลียวเลย
มาโสดปะ เฮ้ย งาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะจอดรถให้เขาครับ เก็บโชว์คลิปแล้ว
ไอ้นี่มันใหญ่อยู่เรียบเลยยิงเลยดีกว่า
นั่นแหละจอดคุยกันนั่นเฉยๆเมื่อกี้ ฮะ
หาแรงงานไม่ได้
เออความความความขี้เกียจอุ้ม นะครับสเกนนี่ขี้เกียจมากเลย ไปขยับรถให้เขาครับนี่ เกี่ยวแบบนี้เจ๋วเลยครับนี่ไม่ต้องเอาฟางนี่ครับนี่เน้นอันนี้ก็ได้ครับเพราะผม สภาพนี้อัดได้แล้วครับนี่ฟางนี่เชื่อผมนี่ แบบนี้อัดไม่ได้แล้วครับฟางเน่าก่อนเพราะว่ามัน น้ำครับ ปีนี้ได้ข้าวเยอะครับเยอะเพราะว่าเราใส่ข้าวเม็ดเล็กนะครับถ้าเป็นข้าวมะลิครับบิ่งนี้บอกตรงครับน้ำขนาดนี้ ไม่ได้ข้าวนะครับมันจะมันจะล้มจมน้ำไปเลยนะแต่ว่าเป็นเม็ดเป็นเป็นข้าวหนักอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหานะครับ ไม่รู้เป็นไรนะมะลิใส่ข้าวลึกเลยไม่ไม่สมประกอบเลยครับแถวนี้แถวนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับน้ำมันเปิดไม่ได้นะครับนี่ต้องสูบนะครับตามจริงต้องสูบแล้วเกี่ยวนะ ถ้าใครเกี่ยวน้ำแล้วแล้วถ้าไม่สูบออกเนี่ยผมบอกตรงครับข้าวหายครึ่งต่อครึ่งเลย ดูครับสู้ฟรีครับนี่ แต่ผมชอบรถเกี่ยวเกี่ยวงี้ก็ดีเหมือนกันนะเหยียบไปแบบอย่างเงี้ย มันทำให้ฟางเราเน่า ตกไปนี้บิงเดียวก็ตกไปประมาณเกือบเกือบห้าไร่มั้ง สี่ไร่หรือห้าไร่ครับบิงเดียวบิงเดียวครับ แต่มันอยู่ประมาณไร่ละอุ้มอ่ะแค่นั้นแหละครับมันก็ไม่เกินกันเท่าไหร่ ไม่เกินข้าวมะลิเท่าไหร่นะครับข้าวพวกนี้ อยู่ที่สภาพพื้นที่นะครับ เอ๊ะน่าจะล่มเนาะ ต้องกงเหาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องจ๊อดรถไถซิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายรถเกี่ยวใหญ่ให้ดูครับ จะเจอรถเกี่ยวคู่นะครับมันกระจายครับวันนี้